อ๋อสวัสดีครับอยู่กับ fern flywide อีกแล้วนะครับ ก็หายไปหลายวันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ อยู่หาดใหญ่นะครับ อากาศก็ ไม่ค่อยดีนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเจ็บคอกลัวจะเสียงไม่หล่อฮะก็เลยขอหยุดสักหน่อยนี่ก็หายเป็นปกติแล้วครับ ทีนี้วันนี้มาเล่นอะไรดี วันนี้ เฟิร์นได้ไอเดียเรื่องฟรีคิกนะครับ หลังจากที่มาเล่น skill game ก็เลยมีเรื่องดีๆ ต้องเอามาแชร์เอามาบอกกันนะฮะ เดี๋ยวขอเข้าไปอันนี้เลยนะครับผม มีอะไรบ้างขอเป็นเจมิลเนอร์แล้วกัน อันนี้นะฮะจะแชร์เรื่องเทคนิคการเล่น ยิงแบบ 2 คนนะฮะ อันนี้เห็นไหมครับเฟิร์นปรับเป็น FIFA Trainer เขาก็บอกว่าให้กด L2 แล้วก็สี่เหลี่ยมนะฮะ ยิงประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ออกไปเลยครับ <laughs> ยิงกากครับอันนี้ เอาใหม่นะ ยิงประมาณนี้แล้วกัน คือถ้ากด L2 ให้ตัวซ้ายยิงนะครับ แล้วถ้าอยากให้ตัวที่ 3 มายิงคือให้ตัวขวาก็กด R2 นะครับ เล็งดีๆหน่อยแล้วก็กดสี่เหลี่ยม นี่ฮะ และทีนี้ก็มีลูกอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่เคยเห็นของจริงเขาเล่นนะฮะ กด L2 ให้ตัวทางซ้าย แล้วก็กดตัว O กะน้ำหนักดีๆนะครับ เนี่ยฮะตักให้แล้วก็ฟาดเลยครับ แล้วก็คล้ายๆว่าเขี่ยเปลี่ยนจุด แล้วก็ให้ตัว อีกแถวหนึ่งมายิงนะครับ และนี้ก็มีอีกเทคนิคหนึ่งครับ อันนี้เฟิร์นเพิ่งเจอเลย แล้วก็เซอร์ไพรส์ดีฮะว่าทำอย่างนี้ได้ด้วย จับตาดูดีๆนะครับกด R2 แล้วก็สี่เหลี่ยม X สี่เหลี่ยม X แบบล็อกหลบนะฮะ นี่ฮะ ไม่ใช่ กดผิด นี่ฮะ ข้ามฮะ แล้วก็กด L2X ครับ แล้วก็ให้ตัวนี้มายิง เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เข้า ฮึบ แล้วก็ L2X ครับ แล้วก็อันนี้ก็ยิงให้แรงเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นลูกสูตร แล้วก็ทีนี้หลอก2ชั้นนะครับ ให้ตัวซ้าย L2X ครั้งหนึ่งก่อน ฮึบ แล้วก็ R2 สี่เหลี่ยม X แล้วนี้ก็เอากดชูดเลยครับ โอ้โห โอ้ไม่ใช่แล้ว ยิงไม่เข้าฮะ เอาใหม่ฮะ โอ้โห ผมยิงเบาไปฮะ คือนี้หลอก2ครั้งแล้วก็ให้ตัวที่3ยิงนะฮะ หน้าเข้าแน่นอนครับ โอเคฮะ แต่ดูแลไม่น่าจะผ่านนะครับ นี่ฮะก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับอ๋อทีนี้ เดี๋ยวมีหลายคนจะถามว่ายิงฟรีคิกแบบลูกเลียดยิงยังไง เดี๋ยวเข้าโหมดนี้ก่อนเลยครับ นี่ฮะเดี๋ยว fern flywide จะยิงเลียดนะครับ อ๋อนี่ฮะเฟิร์นกด FIFA Trainer ขึ้นมา FIFA Trainer กดอนาล็อกขวาลงไปครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดตามที่เขาบอกนะครับ Driven Shot กด L1 สี่เหลี่ยมไม่ต้องแรงมากนะฮะ นี่ครับยิงเลียดครับ จะเหมาะกับกรณีที่เจอกับคนเล่นกระโดดดักกอกระโดดตั้งกำแพง เอากำแพงกระโดด แล้วเราก็จะยิงเลียดได้นะครับ แต่ถ้าเขาไม่เล่นกำแพงกระโดดก็อย่ายิงเลียดนะฮะ อายเขาฮะ กดแล้วมันจะติด นี่ครับ L1 สี่เหลี่ยม และทีนี้ยิงลูกโค้งนะครับ ก็ กดน้ำหนักยิงไปก่อนนะครับ แล้วก็กดทิศทางค้างไว้ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เฟิร์นจะยิง side มากเลยครับ <laughs> มิลเนอร์บอกเจ็บหัวเข่าเลยฮะ ยิงแบบนี้ เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกัน นี่ครับ ยิงลูก side ฮะ ไม่มีอะไรมากครับฟรีคิก ก็มีเท่านี้จริงๆนะครับผม เดี๋ยวให้เฟิร์นไปเจอเทคนิคอะไรใหม่ๆ ก็ค่อยเอามาเล่าแล้วกันนะครับ และการชอบกันไง like and share subscribe channel เยอะๆนะครับ เดี๋ยวมีคนถามแล้วเกลียดเฟิร์นนะฮะ เกลียดเฟิร์นได้เหมือนกันนะครับ ก็กด dislike เลยแล้วกันนะครับผม แต่อย่าเกลียดนะฮะ ผมว่าชอบกันดีกว่าครับ เราจะได้อยู่กันนานๆครับ สวัสดีครับ